มันมืด คันเขาเห็นหน้าเขาก็สิข่มขืนอยู่ เพราะว่าแม่พอข่มขืนอยู่
แม่สวยอยู่เนาะ
แม่ก็พอข่มขืนเล่นอยู่นั่นล่ะ เขาบ่เห็นหน้า
เอา เขาคือเฮ็ดเล่นด้วยนี่
เขาเห็นแข้วลาวว่องที่บุ เขาเลยใจอ่อน
เฒ่าแต่แข้ว
เออ
แอวยังดีๆ อยู่ โจรเลยบ่รู้ โจรบ่รู้ คันได้โจรได้เว้ากันกับโจรเนี่ย โจรกะสิข่มขืนอยู่
เออ
เออ
บ่ ระหว่าง
เฒ่าแต่แข้ว
ระหว่างเขาฆ่ากับข่มขืน แม่สิเอาอันใดซั่นดอก
เอาข่มขืนตั๊ว ฆ่ามันก็ตายแล้ว ข่มขืนมันบ่ตายเด้
มันเป็นจังได๋
เออ ข่มขืนมันก็ดีตั๊วเนาะ
มันเป็นหยัง
มันก็มีแฮงกันตั๊ว ข่มขืนฆ่าก็ตายตั๊ว
ใช่ แล้วได้ผัวเฒ่า แล้วได้ปีละเคิ่งปีต่อหนึ่งครั้ง ถ้าโดนข่มขืนแล้วก็สิขอบคุณเขา
ได้แล้วมื้อนั้นได้แล้วก็เลยว่าบายบาย
เออ
อีก 3 ปีเจอกันเด้อเฒ่า ซั่นเนาะ กันบ่ตายก่อนเลยวาจั่งซี้ บายบายเราอยู่ บายบาย
สรุปแล้วว่า
สรุปแล้วว่าเอาข่มขืน
เอาข่มขืน
เป็นหยังเจ้า ข่มขืนเอาเพราะหยัง
เอาเพราะอยากมีแฮง อยากดี เพราะว่าขาดความอบอุ่นมาแต่โดนแล้ว
ว่านโจรมาข่มขืน
เพราะว่านโจรขึ้นมาเบิ่งใหม่แน่ เบิ่งหน้าแม่กับพอข่มขืนจักหน้อยอยู่ดอก